รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัย ใจเฝ้าทวิน
ฝนตกแล้วรีบเข้าไปหลบแล้วพี่แก้ว
แย่แล้วแย่แล้วขนสวยๆของพี่เปียกหมดเลยเฮ้ยโธ่ขนพี่หมดหล่อกันพอด
โอ๊ย
ี
จะหลอกให้ใครดูนักหนา อย่าบอกนะว่าพี่มีสาวอื่นน่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าจ้ะอย่าจ้ะพี่พูดเล่นพี่พูดเล่นเอ๊ะที่รัก
นี่แน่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  นี่แน่ ทำไมหรอ
นั่นเด็กหนุ่มที่ไหนน่ะ
หืม เด็กหนุ่มเหรอ ไหน ไหน
แหมพอบอกว่าเด็กหนุ่มเนี่ยเร็วชนะแม่ขวัญ
โอ๊ย มีจริงๆแฮะ เขามาทำอะไรที่อาสมท่านฤาษีเนี่ย รูปงามเชียว
นั่นน่ะสิ แต่ว่าดูเหมือนจะร้องไห้อยู่นะ
หืม จริงด้วย
ยังนั่งอยู่ที่เดิมเลยที่รัก
อุ๊ย เขาดูเศร้ามากเลยนะพี่แก้ว น่าสงสารจัง เราควรเข้าไปปลอบเขาไหม
อย่าเลยเดี๋ยวก็โดนจับหรอกเป็นคนดีหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะเป็นศัตรูของน้องทิพย์เกสรก็ได้
เขาเป็นใครกันนะ
เว้ยข้าต่างหากที่ต้องถามว่าพวกเจ้าน่ะเป็นใคร นี่อย่ามาทำอะไรเมียข้านะ นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ยโอ้ยเออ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 ตาข้าเอ้ยโอ้ไอ้พวกนกบ้าออกไปนะ
หยุด
พวกเจ้าน่ะสิต้องออกไปนี่แน่นี่แน่บุกลุกบุกลุก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุยกันดีๆก็ได้ มีเรื่องอะไรกัน
ก็นกพวกนี้เนี่ยสิมาด้อมๆมองๆท่าที่มีลับลมคมในเป็นสายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
มาว่าแบบนี้กันได้ไงฮะ พวกท่านนั่นแหละท่าทางแป้ลกๆนี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ ยเสียงปั่นเชียวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นสิ
นี่แน่ ไปเลย
โอ้ย
มาจิกเราทำไม
นี่แน่นี่แน่ไป
โอ้ยตัวเล็กนิดเดียวปากแหลมจังละโอ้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 
ไป นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ จิกแค่ตาบอดเลย
นกบ้าทำอะไรออกไปออกไป
หน่อยไล่ข้าเหรอ
ออกไป
งั้นต้องโดนอีกคนนึงนี่แน่นี่แน่เอ๊ะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาเลยพี่ นี่แน่
น้องจุ้นนี่
ฮะ เรียกข้าเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
รู้จักกันด้วยเหรอ
ยิ่งกว่ารู้จักซะอีก งั้นน้องจุ้นก็จำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้จ้ะ แต่ไม่ทั้งหมดนะจ๊ะ ความจำจุ้นอยู่ที่ตอนเด็กๆ ก่อนที่จะมาอาสมฤาษีท่านอาจารย์ปู่ เพราะฉะนั้น จุ้นจึงจำทุกคนที่นี่ไม่ได้จ้ะ
โธ่น้องจุ้นช่างน่าสงสาร
ว่าแต่ถ้าพวกพี่รู้จักจุ้น พวกพี่ต้องรู้จักน้องทิพย์เกสรด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้ว รู้จักดีเลยแหละจ้ะน้องทิพย์เกสรน่ะมาช่วยพวกเราไว้ท่านฤาษีก็เป็นคนทำให้พวกเราพูดได้
แปลว่า พวกพี่ต้องรู้ใช่ไหมจ๊ะว่าน้องทิพย์เกสรอยู่ที่ไหน แล้วที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นพวกพี่รู้ใช่ไหมจ๊ะ
รู้ดีเลยแหละ
มาที่อย่างนี้รู้ดีใช่นะเฮ้ยเล่นสักข้าตาเกือบบอดเลย
ท่านอาจารย์ปู่ หลานขอโทษ
น้องลักษณะวงศ์คิดดีแล้วใช่ไหม
ใช่ คิดดีแล้วพี่ม้า ยังไงเราก็ต้องตามทิพย์เกสรกลับมาให้ได้
พระโอรส ให้จุนตามไปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้เจ้ายังไม่แข็งแรง ให้เราไปคนเดียวเถอะนะ อีกอย่าง เจ้าไม่ได้เจอพานจ้อยกับแม่ลำเจียกนานแล้ว เจ้าไปรักษาตัวที่นั่นนะ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเรา
นี่ แต่เจ้ารู้ใช่ไหมว่าป่าหิมพานต์น่ะมันไม่ได้ไปกันง่ายๆ
ใช่ ขนาดพวกเราบินกันไปทั่วท้องฟ้าก็ยังไม่เคยเจอเลย
ไม่ว่าหนทางจะยากสักแค่ไหนเราก็ยอม ขอแค่เราได้คุยกับน้องทิพย์เกสรอีกสักครั้งแค่นั้นก็ยังดี
เฮ้ยก็นั่นแหละนะ เล่นหายไปเลยน้องทิพย์เกสรน่ะนั่งรออยู่ที่ชิงช้าทุกวันทุกคืน แต่ก็ไม่มีวี่แวว พี่แก้วเห็นแล้วก็เสียใจแทนจริงๆ
นี่พี่แก้วอย่าไปพูดแบบนั้นสิ
อ้าวก็มันจริงไหมล่ะ
ทิพย์เกสร
เอาล่ะ พวกเราจะทำตามแผนที่มณีเทวาได้วางไว้ เพื่อจะดูว่าลักษณวงศ์คู่ควรกับน้องทิพย์เกสรจริงๆหรือไม่
ขอบพระคุณพวกพี่ๆมากเลยนะจ๊ะ บุญคุณครั้งนี้น้องจะไม่มีวันลืมเลย
จันทภัตรา เราฝากเจ้าดูแลน้องทิพย์เกสรและผึ้งน้อยได้จริงๆใช่ไหม
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ จะจับตาดูตลอดเวลาตามที่คนสั่งไว้เลย นี่ไง
จะฝากทั้งสองไว้กับยายเอ๋อจันตาได้จริงๆเหรอเนี่ย
พวกพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ มีผึ้งน้อยอยู่ด้วย ผึ้งน้อยก็แสบชะย่อยนะ ใครมาทำไม่ดีนะ จะต่อยให้
งั้นพวกเราไปก่อนนะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ จ้ะ สาธุ ขอให้เจอพี่ลักษณวงศ์โดยเร็วด้วยเถอะ
ใครวะ
จำได้ไหม
ใช่โจรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่หรือเปล่า นะ
โจรมาดิโอ้โห
จูน จูน จูนจริงๆด้วยจูนจริงๆด้วยจูนลูกแม่ เป็นยังไงมาไงอะลูก
ไปไงมาไงลูกคือ ไม่เจอกันนาน
ฝากจุนด้วยนะ
อ้าว
อย่าจ้ะ เราก็คนกันเองทั้งนั้น
พระโอรส หม่อมฉันได้ข่าวว่า
ใช่ เราหนีออกจากวังมา เราขอให้พวกท่านอย่าไปบอกใครนะ เราไม่อยากให้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ทรงเป็นห่วง
แล้วพระโอรสจะเสด็จไปไหนแล้วเพคะ
เราจะไปป่าหิมพานต์
ฮะ ป่าหิมพานต์
ใช่
แต่ว่าป่าหิมพานต์มันไม่มีอยู่จริงไม่ใช่หรือพระเจ้าค่ะ
มีสิ เพราะคนรักเราอยู่ที่นั่น ไม่สิ ว่าที่คนรักเนี่ย
แต่เขาว่ากันว่า ป่าหิมพานต์มันเป็นเมืองลับแล คนธรรมดาไม่สามารถเข้าไปได้และพระโอรสจะทรงหาเจอหรือพระเจ้าค่ะ
เจอสิ เราเชื่อว่ายังไงก็ต้องเจอ เพราะมีบางคนรอเราอยู่ที่นั่น พี่แก้วพี่ขวัญบอกว่าพวกกินนารีพาน้องทิพย์เกสรไปทางทิศเหนือ แสดงว่าป่าหิมพานต์ต้องไปทางนั้นแน่เลยพี่ม้า
ได้เลยน้องลักษณวงศ์พี่ม้าจัดให้ตามคำขอจับดีๆนะ
น้องทิพย์เกสร รอพี่หน่อยนะพี่กำลังไปหาเจ้า
เราว่าเสียเวลาไม่รู้จะมาที่นี่ทำไม ลักษณะวงอะไรนั่นก็คงไม่มาที่นี่หรอกถ้ากลับมาก็คงกลับมาตั้งนานแล้วไหม
เราไม่ได้มาตามหาลักษณวงศ์สักหน่อยเรามาตามหาจุนต่างหาก
จุน อ๋อ มนุษย์ผู้ชายที่น้องทิพย์เกสรเคยพูดถึงใช่ไหม
ใช่น้องว่าคนนี้แหละที่จะช่วยเราตามหาลักษณวงศ์ได้
จริงสิ เห็นน้องทิพย์เกสรเป็นห่วงอยู่ เราจะได้ไปบอกน้องด้วยว่าจุนปลอดภัย
รีบหารีบไปเหอะร้อนผิวสวยๆของเราไม่แดดหมดแล้วเนี่ย
นี่ถ้ากลัวแดดมากอ่ะก็ไปหลบในป่าก่อนไปเรารำคาญเสียงแหลมๆของเจ้าจริงๆบุปผา
อุ๊ยได้เหรอ ไม่ติดนะแล้วอย่ามาว่าทีหลังกันแล้วกัน
ทางนั้นเจอไหมรัตนา
ไม่มีวี่แววเลยจ้ะ
เอายังไงต่อดีมณีเทวา
ขอน้องคิดก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็นกแก้วพวกนั้นนะสิพอเห็นเราก็กรี๊ดกับเห็นผีเราก็ตกใจหมดเป็นนกบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ รัตนาฆ่ามันเลยฆ่ามัน
อย่านะจ๊ะอย่าฆ่าพวกเราเลยนะจ๊ะพี่สาวพวกเรามีปีกเหมือนกัน
พวกเราไม่ได้เป็นบ้าแค่ตื่นเต้นมากเนี่ยเหมือนเจอคนดังเลย
อุ้ยดูขนพี่ๆเขาสิสวยมากเลยนะจ๊ะที่รัก
ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเราขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนพวกพี่สาวมาที่นี่แสดงว่าได้เจอลักษณะวงศ์แล้วใช่ไหม
น้องทิพย์เกสรล่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหมจ๊ะฝากบอกว่าพี่แก้วขวัญคิดถึงคิดถึงนะจ๊ะ
นี่พวกเจ้ารู้จักพวกนั้นด้วยเหรอ
งั้นก็รู้แล้วใช่ไหมว่าตอนนี้ลักษณะวงศ์อยู่ที่ไหน
รู้สิ รู้ดีเลยล่ะ
พี่ม้า
ฮะใครทำอะไร
ไม่ใช่พี่ม้า ถึงแล้ว
ปาดเลือกเขาตกอกตกใจหมดเลยกลุ่มเมฆนั่นน่ะนะ
ใช่พี่ม้า น้องว่าต้องอยู่หลังเมฆหมอกนั้นแน่ๆ พุ่งเข้าไปเลยพี่ม้า
พุ่งเข้าไปเลยเหรอได้ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าแล้วนะน้องทิพย์เกสรพี่ม้ามาแล้ว มาหมอกหนานั่นเหลือเกินแทบมองไม่เห็นทางเลย อ้าว ไหนยังอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
ไม่ใช่ที่นี่เหรอพี่ม้า
พี่ม้าก็ไม่รู้เหมือนกันบอกให้พุ่งพี่ม้าก็พุ่งมาเลย
แล้วมันจะเป็นที่ไหนได้อีกล่ะ งั้นเดี๋ยวเราลงไปพักข้างล่างก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ พี่ม้าเดินทางมาเหนื่อยแล้ว นอนพักผ่อนก่อนนะพี่ม้าไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะ เดี๋ยวคืนนี้น้องเฝ้ายามเอง
งั้นพี่ม้าขอไปปล่อยทุกข์ปล่อยหนักปล่อยเบาก่อนนะจะได้ไม่ต้องตื่นกลางดึก ตรงไหนดีนะ พอจะซุ่มโป่งได้เนี่ย
มาตามทางที่สองนกแก้วบอกไม่เห็นจะเจอเลย โมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แผนของมณีเทวาไม่เห็นจะได้ผลเลยไม่ได้ฉลาดจริงนี่นา
กลับกันดีกว่าวันนี้เรายังไม่ได้ซ้อมดาบเลย
บุปผาก็ยังไม่ได้หมักผม
นี่แล้วคิดว่าเราไม่อยากกลับไปอ่านตำราหรือยังไง
ฉันก็แยกย้าย
ได้
ได้
เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า เอ้าทุกคนหยุด ดูนั่น
น้องมณีเทวา นั่นจะใช่ลักษณวงศ์หรือเปล่านะ
ต้องใช่แล้วล่ะพี่สร้อยแถวนี้มีอยู่คนเดียว
รู้สึกขนลุกแปลกๆ
อ๋อทำอะไรกันอยู่ล่ะจ้าสาวๆ กินนะ
ตรงนี้มีม้าอยู่ด้วย
ทิพย์เกสรไม่เคยเห็นบอกเลยว่าลักษณวงศ์จะรูปงามเช่นนี้ <coughs> ก็ธรรมดานี่ ใช่หรือเปล่ารัตนา เมื่อกี้ก็แอบเคิร์มเหมือนกันไม่ใช่เหรอ พูดจาอะไรมั่วซั่ว มีหลักฐานหรือไง
ก็คงจะมีดีแค่หน้าตานั่นแหละ
ใช่ จ้า และอยากให้เห็นว่าไปหลงรักเขาข้างเดียวก็แล้วกัน
ไม่มีทาง อย่ามัวแต่เถียงกันจะเอายังไงต่อ
พี่สร้อยพาม้าออกไปก่อนนะ แล้วฝากบอกท่านจันทาด้วยนะจ๊ะว่าให้เตรียมตัว เราพบลักษณะวงศ์แล้ว ส่วนคนอื่นก็เริ่มทำตามแผนที่เราวางไว้ได้เลย
ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงที่พึ่งห้ามใช้เหล็กในทองที่แท้จริงอีกเป็นอันเด็ดขาด
เราคือปีศาจ
แล้วก็แค่ยืนรอเนี่ยว่าปีศาจจากเจ้าจะทำอะไรเรา
งั้นก็เลือกมา
ทั้ง3ทางจะพิสูจน์ลักษณะวงศ์ได้ยังไงล่ะ
ถ้าเลือกทางแรกก็แปลว่าเป็นคนชอบใช้กำลังแก้ปัญหา
ส่วนทางที่3ลักษณะวงศ์น่าจะตัดไปเลยไหม
และทางไหนคือทางที่ถูกต้องกันแน่
เราเลือก
ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ปีศาจยงยักษ์หน้าคนทันเขาไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้า